สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกัน LOTUS ไลฟ์สไตล์เลยจ้ามาพ้อกันแม่ทิพย์อีกแล้วอ่าเมียจากการขุดดินจ้าเพื่อนๆ <laughs> ขุดดินที่ว่าอ่าสีใส่ที่เทปูนไหมจ้าเพื่อนๆกะพักจากขุดกะมาเลาะสวนคือเก่าจ้ะเลาะสวนเลาะไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอันถ้าเมื่อยก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวจ้ะเลาะสวนไปจ้ะไปเลาะนำกันจ้ะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆเลาะไปไอ้ม้วนนี่เป็นในซาลารี่จ้ะไอ้ซาลารี่ที่แม่แม่ทิพย์ออกมาจากข้างในนี่จ้ะเพื่อนๆแต่ก่อนน่ะเขาอยู่ในไฟอยู่ข้างในจ้ะเขาก็งามก็เขียวบัดนี้มาอยู่ข้างนอกมาเจออากาศหนาวมาเจออากาศแบบว่าอากาศอ่าเปลี่ยนแปลงดูนะก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะก็คือว่าปล่อยบ่ได้สนใจเพราะว่าอันมีมีกาใหม่ก็สนใจตัวกาใหม่สิแม่จ้ะม้วนนี่ก็ปล่อยจังซี่นะบ่ก็อยู่ประมาณนี้จ้ะอากาศมันเย็นจ้ะอากาศบ่ทันได้มื้อนี้ว่าสิมีแดดก็บ่มีก็ยังบ่ทันได้มีแดดมาอยู่ก็มาเลาะไอ้เสียบไอ้แปะนั่นไว้จ้ะเพื่อนๆอยู่ข้างนอกนี่สิยังบ่ทันได้งามปานใดจ้ะเพราะว่ามันไอ้อากาศมันเย็นอยู่ก็แปะไอ้ไอ้นั่นจ้ะผักสลัดแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์เอามาแปะไว้ก็บ่ทันได้ขึ้นปานใดเพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่ก็ยังมาโตขึ้นก็ที่มีแต่ต้นนั่นแหละจ้ะผักชีป้อมขึ้นดีแท้ซ้ำใดซ้ำซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้กินบ่ได้บ่หนาวซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่มีปัญหาจ้ะเพราะว่าเขาเขาทนหนาวมากเลยผักชีป้อมนี่จ้ะเพื่อนก็หันมาทางนี้ต้นนี้ก็เป็นไอ้นั่นเด้จ้ะเพื่อนๆกำลังขึ้นจ้ะอ่าแครอทแครอทแม่ที่ปลูกกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นใบสองใบสามเลยจ้ะเพื่อนๆกำลังขึ้นหมดเลยเด้อจ้ะทั้งแปลงจ้ะแครอทตัวนี้เพราะว่าอันเม็ดของปีที่แล้วไหมจ้ะเนี่ยเม็ดของปีที่แล้วแม่ทิพย์กะอ่าหว่านลงนี่เลยแม่จ้ะเพื่อนๆบ่คิดว่ามันสิขึ้นบัดที่มันขึ้นเต็มเลยแม่จ้ะเม็ดมันแบบว่าเอาเอาแบบว่าเอาหัวที่อ่าหัวน้อยๆที่ตัดออกกินแล้วก็หัวมันสิมีหัวปลายมันน้อยๆแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์เอามาเสียบบัดนี้เขาก็ขึ้นเอามาเสียบขึ้นขึ้นดอกขึ้นหยังแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยว่าเอาไว้เอาไว้เอาพันธุ์เอาในว่าซั่นว่าก็พอถึงเวลาหน้าหนาวหน้าสิล้างแปลงเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็อ่าโรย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 อ่าเม็ดเขาลงนี่แม่จ้ะเพื่อนๆเม็ดที่แม่ทิพย์เก็บไว้จ้ะที่ว่าไว้เอาพันธุ์น่ะมันก็เลยเต็มแปลงเลยจ้ะ เต็มแปลงเลยแครอท เนี่ยบัดนี้ก็มาทางนี้จ้ะ นี่ ทางนี้ก็เป็น กวางตุ้งจ้ะ กวางตุ้งนี่เป็นแบบว่าสองสุดจ้ะเพื่อนๆมึงเป็นสองสุดเนาะ สุดนี่แม่แม่ทิพย์เอามาเสียบแต่ดนแล้วจ้ะเอามาแปะแต่ดนแล้วจนว่า ต้นเขาเริ่มใหญ่แล้วเนาะเริ่ม เริ่มใกล้สิได้เก็บกินแล้วจ้ะเพราะว่ามันเสียบตั้งแต่นี่เห็นบ่เริ่มเขาเริ่มต่อยอดแล้ว แสดงว่าเริ่มแก่เราจะได้เก็บแล้วจะให้ ต้นน้อยเขาขึ้นจ้ะนี่ต้นน้อยเห็นบ่ ต้นน้อยนี่แม่ทิพย์ก็เพิ่งเอามาแปะ เนี่ย เพราะว่าอัน แม่ทิพย์เฮ็ดจังซี่แม่จ้ะเพื่อนๆ บ่ปลูกที่เดียวปลูกกินไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าปลูกที่เดียวแล้วมันจะกินนำบ่ทันแม่จ้ะต้องแบบว่าทยอยปลูก ปลูกต้นนี้แล้วก็ปลูกต้นไม้อิหยังปลูกต่อกันไปเรื่อยๆทยอยไปเรื่อยๆจังซี่แม่จ้ะผลัดกัน กินต้นหนึ่งก็ให้ต้นหนึ่งกำลังขึ้นจังซี่แม่จ้ะเนี่ย ตัวนี้ ผักกาดฮ่องเต้จ้ะมึงเนี่ยเขาขึ้นกำลังออกดอกเดี๋ยวสิเก็บไปกินแล้ว อันม้วนนี้มันตั้งแต่ปีกายเลยจ้ะเพื่อนๆม้วนนี้ม้วนนี้แปะใหม่กำลังขึ้น เนี่ย ม้วนแปะก่อนนี่ก็สิเก็บไปกินจ้ะเพราะว่าเขาเริ่มนี่เริ่มสิมีดอกแล้วเพราะว่ามันมัน มันอันนี้แล้วจ้ะมันโดนแล้วเนาะปลูกแต่ หนาวพุ่นจ้ะ ปลูกแต่หนาวบ่ทันได้หมดพุ่นนะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้หมดจ้ะแต่ว่าดีขึ้นซื่อๆอุ่นขึ้นมาแน่หน่อยนึงซื่อๆนะ เนี่ย บัดนี้แม่ทิพย์ก็สิข้ามมาพี่จ้ะ ข้ามมาเมืองต้นลีกจ้ะ ต้นลีกนี่ ต้นกระเทียมฝรั่งไหมจ้ะ แม่ทิพย์ปลูกได้สองสามปีเลยจ้ะต้นนี้ แบบเขามีรากมีเงาอยู่เขาก็ขึ้น ไม่ตามรากตามเงาเขาเลยจ้ะมึงเนี่ยงามๆจ้ะเพื่อนๆพุ่นนะ ต้นลีก นี่ ต้นนี้ต้นงามพุ่นนะ เห็นมีเขาขึ้นยังสิแม่จ้ะ เขาแตกยอดขึ้นตามในตามรากตามเงาเขานี่รากเขาเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ ต้นนี้เป็นอันนี้เก่าเขาแม่จ้ะเนี่ย เนี่ย อันเก่าเขาแต่ปีกายนี่ เขาก็ขึ้นมาใหม่นี่ปลูกได้ปีสองปีเลยจ้ะนี่ต้นลีกนี่ เขาจะขึ้นยุ่งสิละจ้ะ เนี่ย อันต้นไม้ก็จะขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆจังสิแม่จ้ะเพื่อนๆต้นลีกมันนี่ก็แซมด้วยอ่า ผักซี่ฝรั่งเลยจ้ะเพิ่นโอ้บ่แม่น บ่แม่นผักซี่ ผักซี่ลาวจ้ะแต่ว่าหั้งบ่ทันได้ขึ้นจ้ะตัวผักซี่ลาวบ่ทันได้ขึ้น เนี่ย ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะปลูกกินไป ปลูกผักกินเองนะจ้ะเนาะบ่ต้องไปหาซื้อเขายากปลูกกินเอง มาทางนี้จ้ะนี่ มาทางนี้ มันฝรั่งแม่ทิพย์กำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆมึงนี่กำลังขึ้น ม้วนนี่เป็นสี เป็นสีแดงจ้ะเป็นสีแดงเป็นสีม่วงเนี่ย ก้านเขา เขาจะ หัวเขาก็จะเป็นสีม่วง มื้อนี้จ้ะเพื่อนๆผักสลัด ผักสลัดแบบว่าต้นต้นเขามันเป็นดอกเนาะจ้ะเนาะบัดนี้มันเป็นเม็ด แม่ทิพย์ก็เลยถอนล้างล้างแปลงเขาว่าซั่นเถาะถอนแล้วก็เอามาลงในนี่เอาดินกบ ขึ้นจ้ะมึงเนี่ยผักสลัดจ้ะ ขึ้น เพราะว่า เอาลงในนี่เขาเป็นปุ๋ยเป็นหยังสิแม่จ้ะเพื่อนๆบ่ยอมไปถิ่มไปหยังนะ มันฝรั่งกำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย มันฝรั่งนี่เลยจ้ะ เพราะว่าปีนี้แม่ทิพย์เอามาใส่กล่องหมดเลยจ้ะมันฝรั่งนี่ ใส่กล่อง แม่นหมดเลยจ้ะ กะ ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขากินจ้ะเพื่อนๆมักปลูกก็ปลูกไป แล้วมันฝรั่งม้วนนี่ก็เป็นมันฝรั่งที่เก็บไว้เองแม่จ้ะเพื่อนๆเก็บเอ่อ พันธุ์เขาไว้เอง พันธุ์ก็บ่ได้ซื้อ เก็บไว้ ปลูกแล้วก็เก็บไว้จังซี่แม่จ้ะเพื่อนๆม้วนกินก็กินม้วนเก็บก็เก็บจังซี่แม่จ้ะ มันฝรั่ง อันนี้ก็ กำลังขึ้น ถั่วลันเตา โดนอีหยังกินบุนี่จ้ะ กัดยอดออกแม่จ้ะเพื่อนๆถั่วลันเตาก็เลยกำลังขึ้นคือกันจ้ะถั่วลันเตา ที่แม่ทิพย์มาปลูกเสือกแม่จ้ะ เขากำลังขึ้นเขาก็เริ่มจับเสือกแม่จ้ะ เขาเริ่มจับเสือก ตัวใดบ่จับเสือกเขาก็พันให้เขา ถ้าเขาบ่จับเสือกเขาก็พันไป เสียพัน เขากำลังขึ้นคือกันจ้ะ ถั่วลันเตาก็เลย ปลูกผักกินเอง ปลูกไปเรื่อย เนี่ยจ้ะ การใช้ชีวิตต่างแดนของแม่ทิพย์ บ่มีหยังหรูหรา อยู่แบบบ้านๆจ้ะเพื่อนๆอยู่แบบบ้านๆมึงผักสลัดงามๆจ้ะนะ ผักสลัด นี่แหละจ้ะ งามอีหลี เลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ พักจากการทำงานขุดดิน ก็มาเลาะสวนเนี่ย งามบ่จ้ะเพื่อนๆงามบ่พุ่นน่ะ กำลังขึ้นพืชผักกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆ แฮ่งได้แดดแฮ่งสิซัดขึ้นเลยจ้ะเพื่อนๆนี่นี่ยังแดดยังบ่ทันได้ปานใดยังบ่ทันได้มีแดดปานใดจ้ะ ก็เพียงแต่ว่าอากาศอุ่นขึ้นมาหน่อยนึงกลางคืนก็ยังเย็นอยู่แต่ว่าก็ บ่ติดลบว่าซั่นเถาะจ้ะเพื่อนๆ พืชผักก็เลยขึ้นขึ้นอยู่แต่ว่าหั้งแบบว่า ขึ้นบ่เร็วแหมจ้ะ ขึ้นช้า แต่ว่าก็บ่ตาย แต่ว่าถ้ามีแดดขึ้นมานี่นะจ้ะเพื่อนๆนี่ พืชผักม้วนนี่สิซัดขึ้นเลยว่าซั่นเถาะจ้ะ เอาจ้าเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็สิมากดจบคลิปอยู่ซ้ำนี่แหละจ้ะ อยู่กับไอ้มันฝรั่งกับไอ้ถั่วลันเตานี่จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามาสนับสนุนจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย